สวย ทำยังไงก็สวย คนสวยทำอะไรก็ไม่ผิด สวยที่สุดในทางสามแพร่ง สวยไม่ต้องหยุดติดไฟแดง ผ่านตลอด ผ่านความสวยจนมาเจอทางตัน โหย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  โอ้ ฮัลโหล Darling, I love you. I want money. I want shopping. I want drink, sing a song and dancing. I want money. I want money. นะ นะ now จังเป็นขี้ที่คักบ่นี่
ว้าย
เธอเซ็กซี่มากเพื่อน เที่ยวกรีด ออย ดันมาก ดันทุลัง พยายามมาก เกรดเอ 4.00 เซ็กซี่ เซ็กซี่มาก เซ็กซี่ เซ็กซี่
ไปไว
อิหยังล่ะฟ้าวๆหมอ
พาเฮาไปศาลโลกเนี่ยเว้ย เฮาสิไปฟ้องศาลโลก
โอ้ย แต่งโตโกโกน สิไปศาลโลก
แม่น
โตสิไปหยังศาลโลก
เฮาก็สิไปฟ้องติเว้ย
ฟ้องเรื่องอีหยัง
เฮ้ย โตจังไดจังบ่ฮู้ โกโซเชียลเขาลงแซวคึก กกกล้วยของเฮานี่กำลังมีราคา
มันมีราคาแนวใด
คนแล่นตำติละเว้ย คนแล่นตำ
โอ้ย คนแล่นตำหลายๆบ่
เออ พาเฮาไปแน่ เฮาสิไปศาลโลกนะเว้ย
เอาไปฟ้องว่าจังใด
เว้ย ก็ว่าเขาตำกกกล้วยนั่นติละหมอ
โอ้ ย่านมันดับแนวบ่
แม่น
โตฮู้อยู่บ่ศาลโลก โตสิให้เฮาพาไปนี่
โตจังใดจังบ่ฮู้ศาลโลก
อยู่แถวใด
ถ้ามองเลี้ยวมองโค้งมองน้ำยืนนั่นเด้
โอ้ย มันแม่นศาลหลักเมือง มันบ่แม่นศาลโลกเลยนั่น
ฟ้องจังใดก็ได้ตัว เฮ้ย โต
โอ้ย เถียงข้างๆ กูคู่พี่น้องไปละ ปุ่นปุ่นปุ่น ศาลโลก ไว้หยังเราใส่กระตามา
เฮาได้เครื่องทำเล็บหมอ
เครื่องทำเล็บ
เออ เครื่องเฮ็ดเล็บนี่นะหมอ
อุ้ย มีฮอดเครื่องอบเครื่องหยังอีหลีเนาะหมอเนาะ
เล็บต่อเล็บหยังมาแล้วเรียบร้อยหมอ
อุ้ย
โตสิเอาอยู่บ่ เผาเอา
เฮาก็อยากได้อยู่เด้หมอ เฮาอยากไว้เฮ็ดเล็บเฮา
เผาเอาหมอ เผาเอา เผาเอา
แพงอยู่บ่นี่
ว้าย 2,500
2,500
ว้าย ก็แม่นตัว เพื่อเขาสินอนหลับ เพื่อเขาสิเอามาได้
เอ้า มันแพงย้อนเขาบ่ทันนอนหลับนี่บ่
แม่น แม่น โตสิเอาบ่เอา จะเอาบ่เอา
โอ้ย มันสิได้คดีเป็นของแถม ไปไปไป บ่เอาดอกหมอ
บ่เอาก็แล้วเนาะ
ไป